บุกน้ำตกป่าละอูพานางเอกคิมมี่คิมเบอร์รี่บู๊จนเปียกแล้วแห้งแห้งแล้วเปียกมาตั้งแต่เริ่มเรื่อง พอถึงคิวล่าสุดเมื่อวานนี้ที่พระเอกอนันดา ได้พักเบรกมาเข้ากองถ่ายละครเรื่องเสือหนึ่งในซีรีส์เลือดมังกรในเมืองดูบ้าง งานนี้คุ้มค่าที่ได้เจอหน้า เพราะอนันดามากับลุคหล่อจัดหวีผมเป๊ะ สวมเสื้อเชิ้ตถ่ายทำกับเหล่าสมาชิกในครอบครัว ในเรื่องมีพี่บีธีรพงษ์เป็นพ่อ บรรยากาศซีเรียสนึกว่าเวียงร้อยดาว เพราะหัวข้อที่คุยกันเป็นเรื่องของสาวของอนันดาที่พ่อไม่เห็นด้วย เลยค่อนข้างมาคุ แต่ได้เห็นพระเอกอนันดาเป๊ะขนาดนี้ก็ทำให้หัวใจละลาย กลางกองไฟได้เลยค่ะ
วันนี้นะครับก็ เป็นวันแรกที่มาถ่ายบ้านของพลบนะฮะ ก็จะมีพ่อ คุณพ่อนะฮะบ้านเราหน้าตาจีนกันมากฮะ <laughs> ก็มีฉากกับพ่อกับแม่เป็นฉากสนุกที่มาพูดถึงคู่แต่งงานของผม ซึ่งพ่อแม่ตกใจว่าแบบอ่ะไปรักกับใครมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรประมาณนี้ก็จะมีฉากสนุกสนุก คืนนี้แหละ